สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูในเรื่องของ File Management นะครับ ในที่นี้ผมจะแสดงให้คุณดู 2 อย่างก็คือการเปลี่ยนชื่อไฟล์แล้วก็การลบไฟล์นะครับผม การเปลี่ยนชื่อไฟล์ในที่นี้ผมจะมีรูปภาพอันหนึ่งชื่อว่า send นะครับถ้าผมเปิดตรงนี้คุณก็จะเห็นแบบนี้ ถ้าผมเปิดตรงนี้คุณก็จะเห็นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่มายากลนะครับ อันนี้โอเค จากนั้น ผมก็จะทำการเปลี่ยนชื่อไฟล์ก็ง่ายๆครับ ก็คือ rename นะครับ มันเป็น library function ที่ภาษาซีเตรียมไว้ให้เรานะครับ แล้วนี่ชื่ออะไรครับ ก็คือ send.jpg นะครับผม จะเปลี่ยนเป็นอะไร สมมติว่าเปลี่ยนเป็น master send.jpg นี่นะครับผม ผมก็จะทำการเสร็จสิ้น พอผมรันปุ๊บ ตัวนี้มันก็จะต้องเปลี่ยนนะครับ เอาละครับ อย่ากระพริบตานะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เห็นไหมครับ เปลี่ยนทันทีเลย นี่นะครับ ไม่ได้ตัดต่อวิดีโอนะครับ แล้วตอนนี้ <laughs> ผมจะทำการ refresh ตรงนี้ เราก็จะได้ตรงนี้ master send ตรงนี้ คราวนี้ถ้าเราจะลบนะครับ ลบง่ายๆก็คือ remove แค่นี้แหละครับ ง่ายๆ จากนั้นก็คือ remove ชื่ออะไรก็คือชื่อตรงนี้นะครับผม ก็คือ master send พอผมกด run มันก็จะหายไปเลยนะครับผม เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะไม่มีแล้ว โอเคครับ เจอกันใหม่ในวันหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ